ยกนี้ยก3ตามกันต่อครับ
จังหวะเดินชนเลยนะครับเจริญสุขเบียดเข้าไปปล้ำในดูจังหวะการไล่แขน
เดินเรืองนะครับสับมือให้ชกกันแล้วนะครับ
ล็อกแขนของแวววาวทำให้เจริญสุขยังตีไม่ถนัดเอาแล้วครับเริ่มจะคล้องได้เริ่มจะกดได้ตีไปเรื่อยแวววาวก็ไล่แขน
อย่าหยุดเพชรมาแล้วเอาขวาไปหมดยกหมดยกที่
แล้วก็แทงสู้เหมือนกันไม่ยอมนะครับ ดูว่าจะ
3นะครับ
ตีได้หรือไม่ได้ตีไม่ได้ในกรรมการแยกทันทีครับ
คู่นี้ชกกันในพิกัดน้ำหนัก124 ปอนด์ ในน้ำหนักนี้ในอดีตนะครับวันนี้ต่อยก็
ออกสลับนะครับออกได้แรงๆเหมือนกัน
คือไม่ต้องห่วงแล้วน้ำหนักยังไงก็เหมือนเดิมในรุ่นนี้ในอดีตนะครับฉมวกเพชรช่อฉมวกนี่ยอดมวยเลยอ่ะ7 รุ่น9 เส้นนะครับ
เตะได้สะเทือนเหมือนกัน ฮะ แก่นบนเอาลุย
บานไม่รู้โรย
เอาโอ้ยแก่นบนซ้ายสวยเลยนะครับเพชรมาลัยชนอย่างเดียวตีไปตีไปเอา
ฝ่ายแดงอ้าวแวววาวน้ำเงินเจริญสุขไหน หมดยกหมดยกโอ้โห ล็อกไว้ตียังไม่ชัดนี่แหละครับ
ถ้าเห็นว่าตีไม่ได้ใกล้เชือกกรรมการแยกเลยนะครับ เจริญสุขเดินเหมือนเดิมครับประเภทตุ๊กตาล้มลุกอยู่โอ้โหศอกครับ
ชิงดำ
เอาเลยครับ
หยุดอยู่ไม่อยู่ครับแวววาวเนี่ยพยายามจะถีบไว้ก่อนนะครับไม่อยากจะอยู่ใกล้ครับเพราะว่าเจริญสุขนี่แม่พอหายใจรถต้นคอแกก็ตีไม่หยุดนะครับเดินต่อ
แดงแก่นวนพอหลักบัว จดจดจอจ
เดินต่อครับจะเดินไปโดนหรือว่าเดินแล้วออกอาวุธได้ครับ
ครับ ปล่อยให้แก่นอุบลนี่ขยับเข้าไปออกซ้ายอีกแล้วสถานการณ์นี่
เรียกว่าแวววาวนี่อาวุธความหลากหลายนะครับงัดออกมาใช้
คู่ขี้สูสีเหลือ
จุกจิกมีลูกถีบแข้งซ้ายคอยสกัดวงในนี่คอยไล่แขนดูครับตั้งกำแพงเอาไว้เลยทำให้เจริญสุขพยายามจะเบียดจะปล้ำก็ยังตีไม่ถนัดมาเจอลูก
อะไรเพชรจะ คู่เดียวนะครับ
ตั้งกำแพงเอาไว้นี่เลยครับถือว่าเป็นอุปสรรคพอสมควรครับ
ไป ไหน ไปไหน เอาลุยอีก เจริญสุขลุยอีกยกนี้ยก3แม่แกถีบเป็นแยบเลยอ่ะโอ้โหแวววาว มวยซ้ายนะครับแต่ว่าถีบปินหน้าดีเหลือเกินเมื่อกลางวันเล็กเพชรยินดีในอดีตเนี่ยนะซ้ายแต่ว่าถีบปินหน้าดีเมื่อกล้องพิภพเพชรยินดีอ่ะนะ มาลุ้นเลยทีเดียวนะครับตีได้หรือเปล่าแม่กรรมการแกะแยกก่อนเจริญสุขง้างง้างง้างอย่านะอย่านับ1 ถึง 10นะอ้าวต้องลุยเลยนะครับเจริญสุขเมื่อรอได้ไงอ่ะรอเดี๋ยวขึ้นรถไม่ทัน
แกตื้ออย่างเดียวจริงๆครับเจริญสุข แวววาวก็นี่แหละครับมีลูกถีบรอบวกศอกด้วย นักชกคนนี้แหละครับทำให้ปลาคราฟสีชมพูแพรวพราวนี่หยุดไปครึ่งปีอ้าวมาโดนดักแทงเน้นๆไปเหมือนกันครับโอ้ยศอกครับเจริญสุขก็ไม่สน ยิ่งโดนแกก็ยิ่งเดินแหละครับถีบไว้ก่อนอ้าวใกล้ๆใกล้ๆหาคอได้ไหมพยายามจะกดแขนไม่ให้เจริญสุขขึ้นคอได้ครับเดี๋ยวพอขึ้นคอแล้วตีไม่หยุดครับ
เรียกว่าเหลี่ยมเชิงเริ่มมาแล้วนะครับเริ่มจะฉายมากขึ้น แวววาวมีขยับขยับแล้วก็ดักแทงซ้ายสวยๆเหมือนกันแล้วก็ลูกถีบเนี่ยโอ้โหทำลายจังหวะไปเจริญสุขก็มีศอกโอ้ยแวววาวนี่ก็ดักบวกศอกเหมือนกันเรียกว่าไม่ยอมกันเลยนะครับออกอาวุธทันกันมวยคู่นี้ขยับเข้าไปซ้ายเกี่ยวล้มลงไปอีกครับโอ้โหสถานการณ์2ยกที่เหลือนี่เชื่อว่าเร้าใจแฟนมวยแน่ไม่มีใครยอมใครเลยครับมวยคู่นี้พักกันสักครู่
เดินเดินเหมือนเดิมครับทรงเดียวอยู่แล้วครับเจริญสุขซ้ายไปครับ
แวววาวนี่ก็มีเตะซ้ายนะครับหมัดซ้ายแล้วก็ดักแทงชนเข้าไป เบียดเข้าไปเจริญสุขออกแข้งจับปล้ำในโอ้โห มาโดนไล่แขนแล้วก็แทงลูกนี้สวยแล้วครับแวววาวทำได้ดีตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกนะครับดูนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายเริ่มจะออกมาเป็นชุดๆแล้วครับ
แม่ลีลาการชกของแวววาวดูดิ แกไม่ปะทะนะ อ้าวเจริญสุข โนโฮมโฮมตีหนึ่งแวววาวอ้าว ตีแล้วก็กันด้วยนะครับอ้าวฝ่ายแดงแวววาวน้ำเงินเจริญสุขเดินอีกดับเครื่องชน เชิงเป็นอ้าวซ้ายก็แม่กันนานๆก็ออกมาเม็ดหนึ่งอ้าวนายตีไปเสียบ แน่ชกยากนะครับแวววาวน้ำเงินเจดูดิโอ้ ดูแทงอีกแล้ว โอ้แกมีเหลี่ยมแล้วก็ขวางไว้เลยนะครับ
ไม่ง่ายเลยนะครับเจริญสุข กว่าจะเข้าไปติดตัวถึงตัวนี่แกต้องโดนไปก่อนแหละครับอ้อหมัดไปครับ ดูติดตัวแล้วตีได้ไหมแวววาวเป็นนักชกอีกคนหนึ่งที่มาระบบการป้องกันตัวดีครับอ้าวคอจับได้แล้วถ้าขวาได้ขวาได้เป็นเกมของเจริญสุขครับพยายามจะกดแขนแต่ว่าเจริญสุขนี่แกก็ตีเอาแล้วก็หักล้มไปเลยครับ
เอาละครับเรียกว่าอาศัยความแข็งแรงนะครับเบียดไปเรื่อยแต่เหลี่ยมเชิงนี่อยู่กับแวววาวซ้ายเจริญสุขดูนะครับโต้กันซ้ายกับซ้ายเบียดเข้าไปถึงตัวหรือเปล่านะครับจังหวะการไล่แขนโอ้แวววาวนี่ก็ทำได้ดีวนออกไปนะครับไม่ยอมปะทะด้วยเบียดเข้าไปเจริญสุขไม่สนเริ่มจะเบียดได้ปล้ำได้ตีได้แล้วนะครับตอนนี้เอาดูโอ้โหมีศอกสลับด้วยแต่ว่ามาโดนดักแทงซ้ายสวยๆแล้วครับ
อ้าว คำถามมายมกถามมาว่าหมดไม่หมด นี่ แวววาวนะครับหมดไม่หมด อ่อนนอกแข็งใน อ้าวแวววาวแดงน้ำเงินเจริญสุข อ้าวดูโอ้โหลูกนี้ทำ ใครๆก็คิดว่าทำได้นะครับทำง่ายๆอ่ะเตะตัดล้มเลยเนี่ยโอ้โห สุดๆเลยนะครับแวววาวแต่อย่าหมดนะอย่าหมดนะยกนี้ยกสี่นะครับอย่าหมดนะเจริญสุขแกทะเลาะอย่างเดียว
ทนได้ไม่ได้ครับแวววาวต้านอยู่ต้านอยู่ไม่อยู่ครับมาอ้าวเสียหลักไปเหมือนกันครับโอ้คู่นี้ใกล้เคียงแวววาวได้ลูกชัดเจนนะเจริญสุขได้ลูก ขยันชอบแบบไหนกรรมการปวดหัวอีกแล้วครับ
เรียกว่าชนไปเรื่อยนะครับเจริญสุขแวววาวนี่อาศัยจังหวะแล้วก็ดักแทงได้เนื้อเน้นๆไหลดอกนะครับเอาชนเข้าไปเจริญสุขพยายามจะเบียดจะชนแวววาวไม่มีตกใจด้วยนะครับรุ่นพี่เก๋าเกมคอยขยับมีลูกถีบสกัดเอาไว้ นี่แหละครับโอ้โห จังหวะการดักแทงนี่แต่ละเม็ดนี่เนื้อเน้นๆทั้งนั้นนะครับเบียดกันสนุกเลยนะครับเอาละครับ
ทุมกับเจริญสุขบุญลานามวยไทยใครจะเป็นผู้ชนะยกนี้รู้ผลครับ
สถานการณ์นี้ถือว่าชิงดำเลยนะครับมวยคู่นี้เจริญสุขยังคงเบียดเข้าหาเหมือนเดิมอาศัยความขยันเบียดเข้าไปชนเข้าไปแวววาวไม่ปะทะนะครับมีลูกถีบวงในนี่แหละครับโอ้โหจังหวะการไล่แขนแล้วก็แทงเรียกว่าได้สวยงามได้เนื้อได้เน้นแล้วครับแต่ลูกขยันนั้นอยู่กับเจริญสุขครับ
เอาชนน้ำเงินแวววาวดูดิชกแบบมีคลาสมีคลาสแต่อย่าหมดแรงนะ อ้าวออกไปเรื่อยนะครับแดงเสียบปูลูกนี้สวยนี่แหละครับตั้งแล้วโต้กำแพงไว้ตีได้ไหมแม่ทำท่าจะได้กรรมการมาแยกก่อนเดินอีกเจริญสุข แม่แทงแม่สลับดอกแทงด้วยนะแวววาวแต่อย่าหมดนะอย่าหมดนะนี่แหละครับยกนี้ยกสุดท้ายด้วยนะ
แม่เหลี่ยมตัวใช้ได้เลยนะครับแวววาว ใช้ลูกฉาบฉวยครับเนื้อเน้นๆแต่ว่าเจริญสุขก็เนี่ยขยันยกอยู่แล้วครับตื้อไปเรื่อยครับพยายามจะบดให้แวววาวนี่หมดให้ได้ครับหมดไม่หมดอีก1นาที40วิครับ
ดูว่าแวววาวเองก็เริ่มจะมั่นใจนะครับตอนนี้มาชกในเกมตั้งรับ แล้วก็ดักออกเนื้อเนื้อเน้นๆเจริญสุขไม่สนเวลายังเหลือนะครับดูนะครับเข้าไปนี่โดนไล่แขนแล้วก็แทงก่อนเลยเอาลูกขยันมาแล้วของได้ไอ้ไม่ได้กรรมการต้องแยกครับสถานการณ์ถือว่าใกล้เคียงกันจริงๆครับ
เอาแดงแวววาวน้ำเงินเจริญสุขลุยอย่างเดียวเอาตีไป ล็อกไป3ดอกแล้ว4ดอกเอาออกข้างนิดนึงเอาลุยอีกเจริญสุข เอาโอ้แทงนี่นะครับตั้งกำแพงโต้ไว้เลยแวววาว ไม่รู้จะออกหัวออกก้อยนะครับเอาเชือกไม่เอาเชือกไม่เอาเอาลุ้นอีกลุ้นอีก เจริญสุขลุ้นอีกเร็วเดี๋ยวขึ้นเอาโหแทงสวยนะครับของแวววาว
ชอบแบบไหนครับชอบลูกชัดเจนมาเหลี่ยมนี้บิดไปอยู่ด้านบนด้วยนะครับทางด้านแวววาวครับแบบนี้ต้องลุ้นถึงกรรมการด้านล่าง3ท่านแล้วนะครับสายยันเรือนเรืองปรวัตรแขกสินธรธงชัยทองเสวกชอบแบบไหนหมัด ตีกันต่อครับโค้งสุดท้าย30วิสุดท้ายครับ
พยายามจะเบียดจะชนตลอดนะครับโหมขึ้นมาเร็วขึ้นแล้วนะครับเจริญสุขชนเข้าไปแวววาวไม่ตกใจอาศัยจังหวะฝีมือนะครับออกซ้ายทีขวาทีแล้วก็โดยเฉพาะลูกดักแทงนี่นะครับถือว่าเป็นทีเด็ดเลยนะครับวันนี้มีการแก้เกมมาดีเจริญสุขก็ไม่ยอมชนอย่างเดียวอาศัยลูกขยันนะครับตื้อไปเรื่อยชนไปเรื่อยครับ
เอา ออกข้างไปนิดโอ้โห แทงดอกหน้านี่เหลือกินเลยนะครับแวววาว แม่แกหาเรื่องทะเลาะอย่างเดียวนะครับเอาชนอีก แม่ แต่วาวาแกก็กันนะครับมีลูกกันไว้เรื่อยเอาหมดยกสุดท้าย รอสักครู่เดียวนะครับ รอสักครู่เดียวกรรมการจะออกไหนนะครับ นี่แหละครับฝ่ายแดงก็คือแวววาวน้ำเงินเจริญสุข กรรมการผู้ห้ามบนเวทีนะครับดูใบแรกก่อน แล้วก็ข้ามมาใบที่สองนะครับ สุดท้ายไปไหนนะครับสุดท้ายไปไหน ไปไหนครับ ไปที่แดงนะครับไปที่แดงนะครับแวววาวนะครับวอวังพรม